สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกูชีนะคะสกูชีไม่แท้เข้ามาใหม่นะคะเข้ามาเพิ่มนะก็ถ้าใครนะคะสนใจสอบถามนะคะหรือว่าสั่งสีเนี่ยสามารถทักมาได้ทางไลน์เลยนะคะมีทั้งหมด4 ID อเดียค่ะแล้วก็มี i อดูรูปสินค้าข้าวด้วยนะคะถ้าใครเห็นรายละเอียดของใบนี้ไม่ชัดจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะก็เริ่มที่กระเป๋ากันก่อนนะคะอย่างแรกนะอันนี้จะเป็นกระเป๋าฮูรูดนะคะ แต่จะเป็นแบบไซส์เล็กนะคะก็ไซส์ประมาณนี้เลยเป็นเนื้อผ้านะคะมีหลายลายเลยนะคะไซส์เล็กราคาใบละ60บาทนะคะให้ดูลายประมาณนี้นะคะใครสนใจก็ทักมาขอดูรูปลายของกระเป๋าก่อนได้นะคะเพราะว่าอาจจะให้ดูได้ไม่ละเอียดนะคะนี่นะคะอันนี้จะเป็นแบบไซส์เล็กนะราคาใบละ60บาทนะคะต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบไซส์ใหญ่ค่ะก็ ใหญ่มากนะคะจะได้เยอะมากเป็นเนื้อผ้า,าเหมือนกันมีหลายลายนะคะนี่ลายน่ารักน่ารักเยอะเลยนะคะก็ทักมาขอดูลายกันก่อนได้เนาะอันนี้เป็นแบบหูรูกไส้ใหญ่นะคะราคาใบละหนึ่งร้อยบาทนะนี่นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะต่อมานะคะอันนี้จะเป็นกระบอกด,ดินสอนะคะจะมีเป็นแบบสองซิปแบบนี้นะคะ ใส่ได้2ช่องทำแบบนี้เลยนะคะราคาใบาละ120้บาทนะภูมามงซลลีมิกกี้เมาส์นะคะมอนสเตอร์นะปอมปอมแล้วก็สติดนะคะอันนี้ราคาใบาละ120้บาทค่ะแล้วก็อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบ1ิเดียวกันก่อนนะคะ1ิเดียวนี่มี2แบบเท่านั้นนะคะก็สิเดียวราคาใบละ100รอบาทเท่านั้นนะมีนี่มีมมมมลายนี่นะคะแล้วก็มิกกี้เมาส์นะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบซิปใหญ่นะคะก็ซิปใหญ่ราคาใแบบละ1นึบาทนะคะมีลายคุโรมินะคะมอนสเตอร์นะคะโปกเกมอนแล้วก็ซารีนะคะนี่ราคาใแบบละ1นึบาทนะคะเป็นแบบซิปใหญ่นะต่อมานะคะเป็นคมไฟคิตตันนะคะมี2ลายนะคะโปกเกมอนกับคิตตี้นะก็นี่เลยนะคะมันจะเปิดไฟมาแล้วก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะสีสวยมากนะคะแล้วก็ อันนี้ไาโปเกมอนก็เหมือนกันนะราคาตัวละ100บาทเท่านั้นนะคะน่ารักมากเลยนะคะ100บาทนะโคลไฟคิตตันค่ะต่อมานะคะสกุชี่เล่นที่แบบแรกกันก่อนนะคะอันนี้จะเป็นราคาชิละ250ราบบาทนะคะก็อันนี้นะจะเป็นแมวในแก้วกาแฟนะคะก็อันนี้มีกลิ่นหอมนะคะคือพวกที่ราคา100บาทขึ้นไปจะมีกลิ่นหอมทุกตัวเลยนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะประมาณนี้เลยอันนี้น่ารักมากนะคะน่ารักนะแม้ในแก้วกาแฟนะคะนิ่มมากแล้วก็สโลโด้วยนี่อันนี้เป็นลายเท้าเป็นแก้วด้วยนะคะสองห้าสิบบาทนะคะชิ้นใหญ่มากแล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นแพนด้าบอลนะคะมีแพ็กเกจด้วยอันนี้หอมกลิ่นพีทด้วยนะคะมีกลิ่นหอมเป็นกลิ่นพีทนะคะ น่ารักนะคะชิ้นใหญ่เหมือนกันเลย250บาทนะคะทันด้าบอลคะ่ะแล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นเค้กนะคะเค้กก็มีแพ็คเกจเหมือนกันเลยนะเค้กราค่าชิล้นละ250บาทนะคะนี่นะคะสโลมากๆเลยนะคะแนะนำเลยเป็นเค้กนะคะราคาชิล้นละ250บาทเหมือนกันนะคะก้อนี้ไม่กินหอมด้วยนะคะแล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็น แมวกวักนะคะแมวกวากราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะนี่นะคะเป็นแมวกอดนะ,ะนิ่มจารอแล้วก็งานสวยมากๆเลยนะคะร้อยเจ็ดสิบบาทก็เพิ่มต้มนิดหนึ่งนะคะเค,ค้กอันนี้ก็ถ้าเป็นรสสตรอบเบอรี่นะจะมีกลิ่นสตรอบเบอรี่ส่วนรสช็อกโกแลตจะมีกลิ่นช็อกโกแลตเฉพาะตัวเลยนะคะนี่นะต่อมานะคะอันนี้จะเป็นตัวบราวนะคะ ก็เป็นที่อยู่ในลายนะคะอันนี้มีแพ็กเกจมาใหม่นะแพ็กเกจนี้เลยอันนี้คือน,น่ารักมากนะคะเป็นแบบมาใหม่แล้วก็น่ารักมากๆด้วยอันนี้ราคาชิละหนึ่งร้อห้าสิบบาทนะคะนิ่มสโลแล้วก็เนื้อเนียนมากๆนะคะเป็นแบบสีน้ำตาลเนียนๆเ,เลยนะ นะราคาชิ้นละ150หน like นะึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะแนะนํามากนะคะมาใหม่นะแล้วก็ยังต่อมานะคะอันนี้จะเป็นมะเฟืองนะคะมะเฟืองราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะเป็นรูปนเฟืองนะคะสโลเหมือนกันนะคะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็ยังต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแตงโมชิ้นนะคะแตงโมชิ้นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะชิ้นใหญ่มากๆนะคะ ใหญ่กว่ามือนะแล้วก็งานเนียด้วยงานละเอียดนะคะ,คะราคาชิลาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะนิ่งสโลนะคะร้อยสี่สิบบาทแล้วก็ยังต่อมานะคะจะเป็นแก้วกาแฟนะคะแก้วกาแฟราคาชิ้ละหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะก็อันนี้ถือว่าจุนะคะร้อยสามสิบบาทเท่านั้นน่ารักด้วยนะคะคุ้มนะ แก้วกาแฟล้สามสิบบาทนะคะแล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นชอ็อกโกแลตบาร์นะคะอันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะคะสโลนะน่ารักนะคะชอค็อกโกแลตบาร์นะร้อยสามสิบค่ะต่อมานะคะตะกร้านี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะก็อย่างแรกนะคะจะเป็นแอปเปิลนะคะไซส์ใหญ่นะก็ใส์จัมโบ้เลยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะแล้วก็ อันนี้จะเป็นจัมโบ้สับปะร่นะคะมีอยู่สองสีนะคะสีแดงกับชมพูนะคะก็ตัวนี้ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะคะเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็จัมโบ้เลยนะเป็รบาทเท่านั้น,นะค่ะแล้วก็จะเป็นพวกผักนะคะมีเ็นผักสีเหลืองนะคะแบบนี้เลยแล้วก็เป็นผักสรเขียว ชิ้นใหญ่มากนะคะพวกผักนะแล้วก็อันนี้จะเป็นกะหล่ำค่ะนี่นะคะ1นึร้อยบาทแล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นขวดนมนะคะสโลนะคะเน้น่นสโลนะราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อนะคะอันนี้จะเป็นราคาชิลาหกสบาทนะคะก็จะเป็นอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นพวกคิมพับค่ะมีเป็นคิมพับแบบธรรมดาเนี่ยนะคะจะเป็นแบบนี้เลยพวกคิมพับนี่มันจะนิ่มกระโลมากๆนะคะแนะนำเลยนะอันนี้จะเป็นแบบคิมพับคิตตี้ค่ะมีหลายสีนะคะ ราคาชิ้นละหบาทนะคะแนะนําเลยนะคิมพับค่ะต่อมานะคะ60บาทอย่างแรกนะคะจะเป็นพวกข้าวโพดนะคะมีเป็นแบบนี่ก่อนนะคะข้าวโพดปิ้งนะนี่มากนะคะแล้วก็สโลด้วยนะ60บาทแล้วก็จะมีเป็นแบบข้าวโพดต้มนะคะ60บาทเหมือนกันต่อมานะคะอันนี้จะเป็นขนมปังส้กรอกอันนี้คืองานเนียนมากแล้วก็มือของจริงมากนะคะ น่ารักนะคะชอบมากเลยเป็นขนมปังไส้กอรอกนะคะราคาชิละหกบาทเหมือนกันนะนี่นะคะแล้วก็น,นี้จะเป็นหัวหอมนะคะหัวหอมใหญ่นะมีอยู่สองสีเลยค่ะอันนี้ชิ้นใหญ่นะคะชิ้นใหญ่มากนะหกสิบบาทค่ะต่อมานะคะ60บาทอันนี้จะเป็นพวกปังปอนนะคะมีเป็นปังปอนกูเดทมะนะคะ อันนี้ชิ้นหนามากนะคะแล้วก็นิ่มสโลด้วยกูเดทมาก็จะมีหลายหน้านะคะเป็นเจ้าหน้าเกูเดทมาแล้วก็นี่ค่ะอันนี้หน้ามาใหม่นะเป็นหน้าลีลากคุมะนะคะหน้าตาหน่ารักมากนะคะสโลเหมือนกันเลยนะนี่นะคะร่าวๆก็มีประมาณ2หน้านะคะราคาชิละ6กบาทค่ะ ต่อมานะคะ60บาทนะอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นพวกจัมโบ้บันนะคะเป็นบันไซส์จัมโบ้นะจะมีเป็นหน้าแพนด้านะคะแล้วก็เป็นแบบหน้าซอสลาบแบบนี้นะคะจะเป็นสีนะคะมีหลายสีหลายหน้าเลยนะก็จัมโบวับนเนื้อมันจะประมาณนี้ทุกตัวเลยนะคะนิ่มแล้วก็สโลชิ้นใหญ่มากคุ้มมากนะคะแนะนําเลยจัมโบ้บันนะคะราคาชิละ60บาทแล้วก็ต่อมานะคะอันนี้จะเป็นขนมปังอบค่ะคือตัวนี้นะคะสะโลมากๆนะ นี่นะคะความสลนิ่มมากด้วยนะนี่นะคะ60บาทแล้วก็จะมีเป็นพวกมะม่วงค่ะก้อนนี้จะเป็นแบบ2สีนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบสีเดียวแบบนี้ด้วยนะคะก้อนนี้60บาทเหมือนกันนะคะมะม่วงนะนี่นะคะแล้วก็ยางต่อมาค่ะอันนี้จะเป็นสับประรดนะคะก็ยมีอยู่2สีนะคะสีส้มสีเหลืองนะคะ ตัวนี้ชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็งานเนียนเหมือนกันราคาชิ้นละหกบาทนะคะสโลนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกไส้กรอกนะคะอันนี้ไส้กอกนะชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็เป็นปลาหมึกนะคะชิ้นใหญ่มากนะคะรานะคาชิ้นละหกบาทนะคะ ต่อมาค่ะ60บาทอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นตุ๊กตาญี่ปุ่นนะคะอันนี้ชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็สโลด้วย60บาทนะคะแล้วก็เป็นแอปเปิลนะคะเป็นแบบแอปเปิลสายกลางนะสายกลาง60บาทนะคะเนื้อดีมากนะคะแล้วก็สโลด้วยแล้วก็จะมีเป็นแบบส้มนะคะส้มนะ60บาทนะคะแล้วก็น,นี้จะเป็นพริกคะ่ะ พริกมันออกกดอ้วนนะคะเนื้อแน่นนะคะแล้วก็สโลด้วยมะเขือม่วงนะคะสโลเหมือนกันนะคะ60บาทแล้วก็จะมีเป็นนี่นะคะหัวชายเท้านะมีน่าจะมีอยู่สองสีไม่แน่ใจว่าสีขาวยังมีอยู่หรือเปล่านะคะก็ทักมาถามกันได้นะคะนิ่มสโลนะราคาชิละหบบาทนะคะเนื้อดีมากนะ วัชตาแล้วก็อันนี้จะเป็นฟักทองค่ะเป็นฟักทองฮาโลาวีนนะคะแล้วก็เป็นฟักทองแบบธรรมดานะคะเป็นสีสีอันนี้จะเป็นสีส้มนะคะสโลนะคะก็ก้านี้นะคะมีหลายแบบเลยนะคะชิ้นละ60บบาทนะคะต่อมานะคะอย่างแรกนะจะเป็นเต่าจัมโบ้นะคะอันนี้มีหลายสีนะเป็นแบบไซส์จัมโบ้เลยนะคะชิ้นใหญ่มากประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะราคาชิ้นละหบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวปอมปอมปูลินนะคะน่ารักมากนะเป็นแบบปอมปอมนะคะมีเป็นแบบถือเคสด้วย60บาทนะคะตัวปอมปอมปูลินแล้วก็มีเป็นนี่ค่ะปังปอนนะคะเป็นหน้าอิโมจินะอันนี้ชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็นิ่มสโลมากมากนะคะมีหลายหน้าหลายสีเลยตัวนี้แนะนํานะคะเพราะว่ามันคุ้มมากชิ้นใหญ่แล้วก็นิ่มสโลด้วยนะคะเนื้อดีนะ อันนี้ราคาชิล่าหกบาทค่ะต่อไปต่อมานะคะอันนี้จะเป็นราคาชิล่าสีบาทนะคะมีอยู่2แบบนะก็เดี๋ยวเริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะคะอันนี้จะเป็นปังแผรลีลคุมะนะคะมีหลายสีนะก็เป็นหน้านี้เลยนะอันนี้จะเป็นแบบหูด้วยนะคะสโลนะราคาชิล่าสี่สิบบาทแนะนาเลยนะคะชิ้นใหญ่ด้วยนะแล้วก็ต่อมาค่ะตัวนี้จะเป็นโมนิโมนินะคะ ก็มีลายเข้ามาใหม่เพียบเลยนะก็อันนี้จะเป็นลายข้าวๆนะคะให้ดูลายได้ไม่ครบนะคะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยทักไปดูรูปในไลน์นะคะจะเป็นพวกลายต่างๆนะคะอันนี้ให้ดูคร่าวๆลวกันนะตัวนี้นะคะขายดีมากนะคะมีคนถามมาเยอะมากเป็นตัวโมนี้โมนี้คะนะคะคือมันจะนิ่มๆนะคะยืดได้นะคะบีบมันมากนะคะเนื้อมันจะมันๆด้วยตัวนี้นะคะเราชอบเหมือนกันนะคะราคาชิ้ละสีบาทนะคะ ก็เป็นลายเป็ดมีหลายลายเลยนะคะลายน่ารักน่ารักเยอะมากแล้วก็กระต่ายแพนด้าประมาณนี้นะคะเป็นพวกลายสัตว์นะคะราคาชิล่าสี่สิบาทเท่านั้นนะคะโมนีโมนีนะคะแนะนํามากนะลองซื้อไปเล่นกันดูนะคะสี่สิบาทค่ะต่อมานะคะจะเป็นราคาชิล่าสามสิบห้าบาทนะคะก็เป็นพวกสายกลางนะคะส์มีเดียมนั่นเองนะอย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นตัวเป็ดนะ เนื้อมันนิ่มมากนะคะเนื้อซอฟมากนะคะแล้วก็สโลด้วย35บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นลูกชิ้นคิตตี้นะคะเป็นหน้าคิตตี้นะคะก็มีหลายสีเลยนะคะแล้วก็สโลด้วยนี่นะคะ35บาทะคะ่ะต่อมานะคะ35บาทนะจะเป็นพวกผลไม้นะคะตะกรก้านี้เรื่องที่อย่างแรกนะคะอันนี้จะเป็นมันฝรั่งนะคะหรือว่าบางคนบอกว่าอันนี้ลูกแพรนะคะ แล้วแต่จะเรียกนะคะนี่สาบาทค่ะแล้วก็เป็นส้มนะคะอันนี้เป็นแบบส้มใส่ล็กนะแล้วก็มีเป็นแอปเปิลนะคะมีอยู่สองสีนะคะอันนี้น่ารักนะสโลด้วยนะคะราคาชิ้นละสามบาทนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ35บาทจะเป็นพวกมันฝรั่งสีนะคะมีหลายสีหลายหน้าเลยนะคะชิ้นใหญ่นะคะแล้วก็นิ่มสโลนะเหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะนี่แนะนาเลยนะคะมันฝรั่งสีแล้วก็จะมีเป็นแบบลูกพีชนะ,ะนิ่มสโลเหมือนกันแล้วก็บอลอกเกอรี่นะคะราคาชิ้นละ35บาทะค่ะ ต่อมานะคะ35บาทนะคะอย่างแรกนะอันนี้จะเป็นตัวแมวน้ํานะคะน,นี่มาใหม่เหมือนกันนะน่ารักมากนะคะด้านหลังด้านนานะมีอยู่2ประมาณ3 4สี่นะคะพี่นะคะตัวนี้น่ารักมากนะ,ะเป็นแบบแมวน้ำนะคะแล้วก็สโลด้วย สามห้าบาทนะคะแนะนําเลยแล้วก็อันนี้ค่ะมาใหม่เหมือนกันนะ mm. เป็นอะไรในมังคุดนะคะ mm. ก็จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ mm. นิ่มากนะคะ mm. เนื้อมันซอฟมากแล้วก็สโลด้วยแนะนํานะคะตะ mm. กร้านี้แนะนําเลยราคาชิ้นละสามห้าบาทค่ะเป็นแบบมาใหม่แล้วก็สีมันสวยมากเลยนะคะ mm. ต่อมานะคะสามห้าบาทนะน,นี้เป็นแบบไซส์มีเดียมเลยนะคะชิ้นใหญ่เลยนะ เรื่ที่แบบแรกนะคะจะเป็นปังในสดค่ะนิ่มสโลนะคะแนะนํานะคะเนื้อมันดีมากแล้วก็มีเป็นซาลาเปากูเดธมามอนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะนี่แล้วก็มีเป็นซาลาเปาหน้าอีโมจิอันนี้มากม่เหมือนกันนะคะมีหลายหน้าหลายสิเลยนะนี่นะคะประมาณนี้เลยน,นิ่มมากนะคะแล้วก็สโลด้วย 35บาทเท่านั้นนะคะแนะนำนะชิ้นใหญ่นะคะตะกร้านี้คุ้มมากค่ะชิลละา5ห้าค่ะต่อมานะคะ35บาทนะจะเป็นอย่างแรกนะคะแฮมเบอร์เกอร์โรยงานะนะคะเป็นแฮมเบอร์เกอร์โรยงาแล้วก็จะมีเป็นมีเดียมแพนด้าบันนะคะแพนด้าบัซสายกลางนั่นเองนะมีหลายสีนะคะแต่วเป็นหน้าแพนด้าเนี้ย นิ่มแล้วก็สโลว์นะคะ35บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นกระต่ายนะคะมีหลายสีนะเป็นแบบน่าตลกนะคะอันนี้น่ารักนะมีหูด้วยนะคะ3.5บาทค่ะต่อมานะคะราคาสุดท้ายจะเป็นพวกมินินะคะมินิราคาชีละ15บาทนะคะก็อย่างแรกนะอันนี้จะเป็นปลาทายากินะคะอันนี้มาใหม่นะมีหลายสีนะคะ คือปลาไทยกีนี่แนะนํามากๆนะคะเพราะว่ามันนิ่มสโลแล้วก็เป็นแบบงานเนียนมากๆนะคะเป็นแบบลูกปลาเลยชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ15บาทเท่านั้นมีหลายสีนะคะแล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นช็อกบอลน,นะคะมันมีหลายสีนะแล้วก็โลนี่นะคะทัพปิง้งด้านบนนะนี่นะคะสโลนะ15บาทค่ะแล้วก็อย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็น มินิบันหน้ากูเดธมะนะคะเป็นแบบสีๆนะคะมันจะทาสีแค่ข้างบนนะนิ่มแล้วก็ชโลมมากๆนะคะมีหลายหน้าหลายสีเลยนี่นะคะ15บาทนะแล้วก็อันนี้จะเป็นมินิบันอิโมจินะคะมีหลายสีเหมือนกันนะ,ะนี่นะคะ นิ่มสโล่เหมือนกันพวกบันนี่แนะนำมากมากนะคะมันจะเนื้อประมาณทุกตัวเลยะะราคาชิละ15บาทนะคะถูกมากเลยนะแล้วก็อันนี้จะเป็นมินิบันนะคะหน้าแพนด้านะคะแพนด้าไซนีนะมีสีขาวนะคะเป็นแบบสีขาวนะ,ะนิ่มสโล่นะคะ15บาทแล้วก็ยังต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแบบบันเหลืองนะคะจะมีเป็นอิโมจินะคะบันมินิบัน,บนอิโมจินะ นิ่มมากนะคะแล้วก็สโลด้วยมีหลายหน้าเลยนะคะเป็นพวกหน้าอิโมจินะคะอันนี้จะเป็นแบบสีเห,หลหืองนะเมื่อกี้จะ hmm. เป็นแบบสีสีนะคะก็แล้วแต่นะว่าชอบสีไหนนะคะแล้วก็จะมีเป็นนี้บ้านเหลืองนะคะแต่อันนี้จะเป็นหน้าอุมมินะคะนิ่มมากนะคะแล้วก็สโลด้วยนี่นะคะ15บาทต่อมานะคะ15บาบาทอันนี้จะเป็นพวกปังแผ่นนะคะเล่นที่แบบปังแผ่นแนวตั้งนะคะอันนี้มีหลายหน้านะคะหลายหน้าลายสีนะ มันจะนิ่มๆนะคะอันนี้จะเป็นแบบโค้งนะคะแล้วก็จะมีเป็นปางแผ่นแน่นอนพวกปางแผ่นนี้มันจะชิ้นใหญ่มากนะคะชิ้นใหญ่กว่ามีนินะ15บาบาทนะคะมีหลายหน้านะหลายหน้าหลายสีเลยนะคะก้อนนี้นะคะจะเป็นสกูชี่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ที่เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ้าใครสนใจนะคะจะสอบถามหรือว่าจะสั่งซื้อเนี่ยทักไปทางไลน์ด้านบนนี้เลยนะคะมีทั้งหมด4 ID ไลน์นะถ้าใครเห็นรายละเอียดของใบนี้ไม่ชัดนะคะจะเขียนทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเลยนะคะก็อย่าลืมกดไลน์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเปิดการแจ้งเตือนนะคะเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ